วันนี้เราก็ได้คุยถึงเรื่องของบทเพลงในปัจจุบันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเลยอยากให้อาจารย์แต่ละท่านช่วยแชร์จากมุมมองของตนเองนะครับว่า ปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรและอนาคตอยากเห็นเป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้นี้อาจารย์กิ๊ฟก็ได้แชร์หน่อยหนึ่งแล้วเกี่ยวกับเรื่องของ composer ชาวไทยนะครับก็ขออนุญาตเริ่มที่อาจารย์แก่เลยครับ
ครับขอบคุณครับก็เดี๋ยวขออนุญาตดูชาร์ตนิดหนึ่งนะครับ
ได้ครับผมดึงขึ้นมาให้ครับสักครู่นะครับ
อันนี้ก็จะโบราณโบราณนิดหนึ่งนะครับ ก็ อันนี้เห็นไหมครับ ก็ครับ
ได้ครับขึ้นมาแล้วครับ
ครับก็เมื่อสักครู่ที่อาจารย์หลายๆท่านพูดนะครับก็อยากผมว่าตอนนี้ นิสิตนักศึกษาหรือครูอาจารย์เนี่ยได้มีความรู้ทางด้านการศึกษาในเรื่องทฤษฎีดนตรีการเขียนเพลงอะไรเนี่ยมากขึ้นเยอะเลยเยอะกว่าสมัยก่อนนั้นซึ่งสมัยก่อนนะแทบจะ ทฤษฎีพวกนี้เรียกว่าไม่มีการ ที่จะถ่ายทอดจากครูหรืออะไรต้องหาอ่านตามหนังสืออะไรพวกนี้นะครับก็ปัจจุบันเนี้ยมีทั้งครูมีทั้ง conductor หรือ band director ช่วยแนะนำอะไรทำให้เพลงเนี่ยพวกนี้มันมีขึ้นมาเยอะนะครับ ทำให้ เขียนเพลงได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ ผมอยากจะ ให้สนับสนุน ให้พวก composer ใหม่ๆหรืออะไรต่างๆพวกนี้ สร้าง แนวเพลงนะครับตามผมจะแบ่งเป็นหัวข้อต่างๆเนี่ยเราสร้าง flexi score หรือสร้าง score อะไรที่มันสามารถที่จะเอาไปดัดแปลงใช้ได้ตั้งแต่เด็กประถมยันมหาวิทยาลัยเป็นคอราวเป็นอะไรนะครับเราสร้างเป็นเพลงพื้นบ้านไทยผมใช้ว่าเนี่ย news อันนี้ก็คือเหนือตะวันออกตะวันตกใต้เลยนะครับก็คือเพลงพื้นบ้านเราไปรวบรวมเพลงของแต่ละภูมิภาคมาเนี่ยนะครับเช่นเพลงประกอบการละเล่นเพลงกล่อมเด็กเพลงตามประเพณีเพลงไทยเดิมพวกนี้ถ้าเราเลือกออกมาจาก เหนือกลางอีสานใต้เลยพวกนี้ผมว่าโอ้ material เยอะมากนะครับอันที่สองก็คือเพลงสมัยนิยมนะครับก็คือเพลงตามยุคตามสมัยทั้งเพลงไทยทั้งเพลงฝรั่งนะครับแล้วก็อีกอันก็คือเพลงพื้นบ้านอาเซียนนะครับเพลงพื้นบ้านอาเซียนแล้วก็อีกอันสุดท้ายก็เป็น standard folk classic tune หรืออะไรพวกนี้นะครับก็ ผมว่าตรงจุดนี้จะทำให้เป็นผมถือว่าสิ่งที่เมื่อสักครู่เป็นหัวข้อต่างๆเนี่ยถือว่าเป็น material เป็นสารตั้งต้นนะครับขออนุญาตใช้ว่าสารตั้งต้นพอเขาเขียนเพลงคอราวหรืออะไรพวกนี้จากเพลงพื้นบ้านเพลงสมัยนิยมเพลงพื้นบ้านอาเซียนเพลง classic tune พวกนี้ขึ้นมาแล้วยิ่งมีความรู้ขึ้นไปเยอะขึ้นเราขยายบทเพลงจากคอราวพวกนี้มาเป็น variation เป็นนู่นเป็นนี่เป็นอะไรเยอะแยะอย่างเช่นความจริง composer ดังๆในอดีตนะครับก็เอาเพลงพื้นบ้านพวกนี้นะครับมาเป็น material ตั้งเยอะแยะนะครับหรืออย่างเช่นสมมุติว่า Rhapsody on a Theme of Paganini เป็นธีมขึ้นมาเพราะไม่ได้ยากเลยแต่พอไปปุ๊บมี variation ต่างๆอันนี้ตอบสนองของ composer แล้วที่จะเขียนทฤษฎีเขียนอะไรที่ใส่ความเป็น education เข้าไปนะครับเพราะตรงจุดเนี้ยก็คืออยากนำเสนอให้นักดนตรีเล่นแล้วรู้สึกเพราะก่อนนะครับเพราะก่อนแล้วก็จากนั้นก็เอาออกมาเป็นพวกแสดงศักยภาพแสดงความเป็น education ขึ้นมานะครับก็อยากเสนอให้กับพวกทาง composer arranger รุ่นใหม่ๆเนี่ยหันมา scope กลุ่มพวกนี้นะครับมันจะเป็น material ที่เยอะมากที่เขียนให้กับเอามาเป็นประโยชน์ใช้ทั้งไทยและก็ทั้งต่างประเทศนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณทางอาจารย์แก่มากครับ อาจารย์พันธ์ครับอยากให้อาจารย์พันธ์ช่วยแชร์เกี่ยวกับเรื่องของอนาคตอยากเห็นเป็นยังไงบ้างครับกับบทเพลงสำหรับวงนักเรียนครับ
อ๋อครับจริงๆก็เห็นด้วยทั้งอาจารย์กิฟและอาจารย์แก่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วโดยส่วนตัวที่ผมเป็นนักคลาริเนตด้วยเนาะแล้วก็ เป็น perform อะไรครับก็คิดว่าจริงๆแล้วสิ่งที่คนไทยขาดก็คือเพลงไทยครับจริงๆแล้วคือจริงๆแล้วมีเพลงไทยที่ดีมากๆครับแล้วก็เพราะมากแต่ว่าเรายังขาดในการเอาเพลงไทยเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับดนตรีคลาสสิกครับซึ่งอันเนี้ยปัญหาผมว่าจริงๆแล้วถ้าเราสามารถทำตรงนี้ได้ครับมันผมคิดว่าจะช่วยส่งเสริมให้ ทั้ง composer ไทยนักดนตรีไทยครับสามารถเข้าถึงดนตรีได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในฐานะผู้ฟังหรือว่าผู้เล่นด้วยกันแล้วแต่ครับเพราะผมเชื่อว่า ออกจากกรุงเทพไปอ่ะก็เป็นเพลงแบบไม่มีใครฟังเพลงป๊อปแล้วครับเนาะใช่ไหม จริงๆแล้วในเพลงป๊อปหรือว่าเพลงคลาสสิกจริงๆแล้ว มันตลาดแค่กรุงเทพเท่านั้นเองที่ผมรู้สึกนะ แต่ว่าเราพยายามเอาตลาดที่แบบ1%เนี่ยครับมันกระจุกอยู่แค่ตรงเนี้ยเพราะผมว่าถ้าเราเอาเพลงพื้นบ้านแต่ละภูมิภาคอย่างที่อาจารย์แก่นำเสนอเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วจะช่วยให้วงการดนตรีเราแบบไปได้ไกลอีกเยอะขึ้นนะครับเนาะ อย่างต่างประเทศผมไม่เคยเห็นอย่างนักคลาริเนตเก่งๆฝรั่งเขาก็เอาเพลงแบบเพลงจีนอย่างเนี้ยเฮ้ยแต่แบบทำไมไม่เอาเพลงไทยไปทำอะไรเงี้ย <laughs> ทำไมแบบ ไม่รู้ Color of China เนี่ยทั้งที่เพลงแบบองค์ประกอบ scale pentatonic อะไรเหมือนกับเพลงไทยเลยแต่เขารู้จัก ในของแบบเป็นเพลงภูมิภาคอื่นประเทศอื่นในภูมิภาคเรามากกว่าที่จะเป็นเพลงไทยครับซึ่งผมคิดว่ามันเสียดายโอกาสตรงนี้ครับอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เคยเห็นอย่างนักคลาริเนตคนหนึ่งเขาเอาเพลงแบบ ของบาหลีครับมาเล่นในงานคลาริเนตซึ่งแบบโอ้โหจริงๆแล้วมันก็คือเพลงไทยอะครับเนาะ <laughs> องค์ประกอบอะไรต่างๆคือจริงๆแล้วเราสามารถ พัฒนาทั้งวงการดนตรีไปพร้อมกับเพลงไทยได้อีกเยอะมากๆก็เลยอนาคตก็เลยอยากจะเห็นแบบ พูดยังไงดีจะเรียกว่าทั้งนักดนตรีกับน้องนักดนตรีแล้วและ arranger หรือ composer ครับให้ความสำคัญกับเพลงไทยแบบที่สิ่งที่เรามีให้มากกว่านี้ครับผมเชื่อว่า อนาคตมันจะเป็นสิ่งที่มีค่าแล้วก็สร้างมูลค่าให้กับนักดนตรีเราได้มากยิ่งขึ้นเยอะๆเลยครับ
ครับขอบคุณอาจารย์พันธ์มากครับสำหรับความเห็นในส่วนนี้นะครับผมต่อไปขออนุญาตถามทางอาจารย์จุนครับอาจารย์จุนครับ
ประมาณ
เดี๋ยวผมอันมิวนะครับอาจารย์จุนครับ
ครับ ครับผมได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับผม
โอเคพี่โก้ทวนคำถามหนึ่งครั้งครับอาจารย์จุ้ยสมาธิสั้น
ครับ อยากให้อาจารย์จุนแชร์เนี่ยนะครับว่าจากที่เราคุยกันเรื่องของบทเพลงสำหรับวงนักเรียนในปัจจุบันนี้เนี่ยในอนาคตอาจารย์จุนอยากเห็นเป็นยังไงครับหรือมีคำแนะนำอะไรสำหรับผู้ที่จะแต่งเพลงในอนาคตบ้างครับ
จริงๆผมคล้ายที่พันพูดเมื่อกี้แล้วก็คล้ายพี่แก่ด้วยนะคือนี้คล้ายทุกคนเลยครับก็คือว่าเดี๋ยวนี้อย่างของพี่ลุงเมื่อกี้เซตเมื่อกี้ครับตั้งแต่สารบัญเลยครับมันจะมีคอลาวที่เป็นเพลงไทยแล้วคือจริงๆสมัยผมเป็นนักเรียนอาจารย์แก่เขาจะมีวิธีการประยุกต์แบบฝึกหัดที่แบบว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อเป็นเซตของฝรั่งมาเล่นก็ได้อาจารย์แก่เขาจะหาของรอบตัวมาประยุกต์เป็นแบบฝึกหัดได้ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตตัวดำหรือว่า เสียงของ percussion ที่มันก้องสะท้อนอะไรเงี้ยอาจารย์แก่เขาจะหาวิธีการสอนจากตรงเนี้ยจริงๆแล้วคนไทย create มากแล้วก็ถ้าอย่างที่บอกว่าเพิ่มลายเซ็นตรงนี้เข้าไปอย่างอาจารย์พันธ์บอกว่าเนี่ยเหมือนเราเสียโอกาสว่าเวลาไปฟังเพลงของอินโดหรือจีนที่มันแบบมีสำเนียงคล้ายไทยแต่ว่าเฮ้ยทำไมเราไม่มีเพลงไทยแบบนี้บ้างเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยอย่างตอนนี้เราเสียโอกาสตรงนั้นไปเยอะแล้วอย่างเงี้ยถ้าทุกคนช่วยกันแบบอย่างผมเป็น conductor อาจจะเล่นเพลงไทยทุกคอนเสิร์ตเพื่อให้มันแบบมีเพลงไทยได้ออกไปเยอะเพราะตัวผมเองเนี่ยอย่างก็แบบไปฟังสมมติเขาเล่น Deep Impression ไม่ได้สมมุติเขาเล่น Deep Impression ผมชอบผมก็อยากเล่นบ้างคือเขาเรียกว่าเจอเพลงนู้นเพลงนี้มาเราก็อยากจะเล่นอย่างอาจารย์พันธ์ไปเจอนักไคลเน็ตไปเล่นเพลงของอินโดบาหลีเฮ้ยทำไมไม่มีเพลงไทยผมคิดว่าตรงเนี้ยเราทุกคนรู้สึกเพราะคล้ายๆกันแหละว่าเราสูญเสียละแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าพอมีคนไทยแต่งขึ้นมาก็ต้องช่วยกันเล่นด้วยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกไปที่ composer ด้วยว่าเวลาเขียนนะครับก็ให้มันมีหลากหลายเลเวลของที่อาจารย์กิฟบอกคืออย่างของเด็กมัธยมเป็นประมาณนี้เด็กเพิ่งหัดเล่น 1-3 ปีเป็นประมาณนี้เด็กสำหรับไปแข่งเป็นประมาณนี้ให้เรามี category ให้เลือกหลายๆอย่างมันก็จะได้แบบช่วยกันเล่นช่วยกันแสดงครับคือมันต้อง balance ทั้งสองข้างทั้งคนเขียนทั้ง conductor แล้วก็นักเรียนที่อยู่ตรงกลางนี่แบบโอ้หนูเรียน8คาบแล้วอ่ะเอาอะไรมาให้หนูเล่นอีกเนี่ยคือมันก็ต้องแบบว่า balance กันหมดทุกด้านว่าหนูมีเวลาแค่วันละชั่วโมงครึ่งอ่ะครู warm up หนูก็แบบว่าบุ๋ยแล้วอ่ะนะเป่าอะไรอีกก็จะแบบว่าทุกอย่างมันต้องพอดีกันหมดมันก็จะได้แบบเกิดความพอดีที่ว่าได้เล่นเพลงที่มีคุณภาพถึงเอามาเล่นเนี่ยถ้าเล่นออกไปแล้วไม่มีคุณภาพใช่ไหมครับเพลงนี้ก็ไม่สามารถจะประชาสัมพันธ์ได้ มันก็ต้องพอดีกันหมดทั้งแบบ conductor ที่มีหน้าที่ตีความจาก composer แล้วก็คนเล่นที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากเล่นเพลงแล้วก็ฉันรู้สึกว่าเล่นเพลงไทยอย่างเด็กๆที่โรงเรียนผมจะมีแบบว่าถ้าให้เลือกอย่างคอลาวเงี้ยเขาแทบจะแบบโหวตพอกันเลยระหว่างแดนนี่บอยกับ ลาวดวงเดือนอย่างเงี้ยถามว่าวันนี้อยากเล่นคอลาวเบอร์ไหน ค่อนข้างสูสีก็ผมก็ดีใจว่า แบบมาใกล้แล้วเราดวงเดือนจะชนะแดนนี่บอยแล้วคือถ้าเป็นสมัยผมเป็นเด็กๆก็อยากเล่นเพลงฝรั่งรู้สึกว่าเล่นเพลงฝรั่งแล้วมันเท่กว่าแต่เดี๋ยวนี้ไม่ละเพลงไทยก็เพราะก็ harmony เขาก็เขียนดีอย่างของพี่ลุงนี่ก็เขียนดีอันนี้ไม่ได้ชมนะแต่ว่าพูดจริง ก็ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องช่วยกันทุกฝ่ายครับจะได้อยู่รอดกันทั้งวงการเนาะ ครับผม
ครับผมขอบคุณทางอาจารย์จุนมากครับต่อไปครับขอเชิญทางอาจารย์ลุงครับในฐานะ Composer Arranger ครับอาจารย์ลุงครับ
ครับก็ต่อสู้กับอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยนะครับ น่าจะดีขึ้นนะฮะก็คำถามว่าปัจจุบันเป็นยังไงและอยากให้อนาคตเป็นยังไงนะครับ จริงๆแล้ว ทิศทางในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมสำหรับที่จะคลุกคลีมานะครับ ผมคิดว่า composer เนี่ยเริ่มมีเยอะขึ้นตัวอย่างเช่นครับโก้เนี่ยหนึ่งคนแล้วอาจจะเป็นอาจารย์โจ้นะครับรุ่งระดิษฐ์เนี่ยก็เริ่มมีผลงานเพลงมากขึ้นแล้วอันนี้หมายถึงรุ่นใหม่นะรุ่นใหม่ๆนะครับที่ทำเพลงได้เห็นมาผมคิดว่าทิศทางเนี่ยจริงๆแล้วมันกำลังจะดีขึ้นนะฮะแล้วก็ ยกตัวอย่างทั้งสองคนเนี่ยมีเอกลักษณ์ในการหยิบยืมสำเนียงเพลงไทยมาใช้สำหรับในการประพันธ์นะครับแต่พอดีว่าช่วงนี้มันพอดีก็เรียกว่าอะไรอ่ะติดช่วงโรคระบาดนะครับแล้วเนี่ยพวกกิจกรรมต่างๆมันจะโดน freeze หมดเลยครับมันก็เลยดูเหมือนว่าเงียบเหงาไปนิดนึงนะฮะและอย่างที่อาจารย์คิดบอกนะครับบอกว่าเพลงอย่าง เพลง composition ของวงไทยเนี่ย มันจะขับเคลื่อนไปด้วยการประกวดใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็จริงนะครับผมคิดว่าเนี่ยไอการประกวดหรือว่ากิจกรรม วงต่างๆเนี่ยมันก็ควรจะมีควบคู่กันไปด้วยนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่มีกิจกรรมหรือว่าการแข่งขันเนี่ยบางทีเพลงมันไม่มีเพลงใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆวงก็ไม่เล่นใช่ไหมครับก็ต้องเรียกว่าไง balance หนึ่งนะครับเพลงมันก็ต้องมีเพลง2เซตอย่างที่ว่านะครับก็คือเพลงสำหรับcompetition แล้วก็เพลงสำหรับนักเรียนสำหรับการฝึกซ้อมหรือการฝึกหัด อย่างนี้นะครับผมว่าทิศทางในอนาคตเนี่ยมันกำลังดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่ช้านิดนึงรอนิดนึงครับ
ครับผมขอบคุณทางอาจารย์ลุงมากครับ โอเคครับอาจารย์กิ๊ฟครับอยากเสริมจากที่เมื่อกี้นี้ที่พูดเกี่ยวเรื่องของเพลงไทยไปต่างประเทศไหมครับหรือว่าอย่างส่วนตัวของผมเองผมก็เป็น composer ชาวไทยที่ในบางบทเพลงเนี่ยก็จะมีการนำวัตถุ มาใส่ความเป็น contemporary music เข้าไปด้วยอาจารย์กิ๊ฟมีความเห็นยังไงต่อเรื่องของอนาคตบ้างครับว่าบทเพลงสำหรับนักเรียนจะเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์กิ๊ฟครับ
ก็จริงๆจริงๆแอบฝากไว้นิดหน่อยก็อย่างสมมติว่าถ้าเกิดว่าบทเพลงที่แบบถูกนำออกไปอะค่ะเมื่อกี้อย่างที่พูดเงี้ยถ้าเกิดบทเพลงมันเข้าถึงง่ายในระดับหนึ่งแล้วพอเขาเริ่มรู้จักไทย composer มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะพอแบบว่าเรา เหมือนเราอาจจะมีการแบบ add พวกแบบเครื่องดนตรีไทยหรือว่า จริงๆมันก็ไม่ใช่ถึงขนาดแบบว่าต้องแบบ advance อะไรที่เป็นไทยไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าทำได้ไหมจริงๆทำได้นะคะเขาก็พร้อมที่จะแบบเรียนรู้แหละแต่ ยกตัวอย่างบางทีเขาเอาเพลงจีนไปเล่นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบบ มีการใช้แบบซอจีนอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบ เหมือนเชิญทั้ง soloist ทั้งแบบว่าเขาก็ซื้อเพลงอย่างเงี้ยไปเล่นเลยอย่างเงี้ยก็มีเขาก็แบบมีสนใจ ที่จะแบบว่าทำอะไรอย่างนั้นอยู่เหมือนกัน ก็อันนี้ก็อยากฝากไว้อีกนิดนึงว่าแบบเอ้ยหรือถ้าเกิดว่าอีกหน่อยเนี่ยพอเริ่มได้แบบว่าทำเพลงที่มันเป็น7นาที8นาทีอนาคตเขาอาจจะอยากให้เราทำแบบเพลงแบบ30นาทีหรือว่าเป็นแบบใส่เครื่องดนตรีนี้นั้นมี soloist อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นไปได้หมดมันไม่ใช่แค่ว่าต้องแบบแต่งเพลงที่แบบเอาสั้นๆอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆเห็นด้วยกับอาจารย์จุนมากๆเรื่องที่แบบว่าเป็นเพลงพวกแบบไทยคอรัลอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีมันเหมือนกับแบบมันยังไม่มีเพลงที่มันเป็นแบบ excerpt สั้นๆ ที่แบบให้เด็กได้แบบว่าหยิบเอาไปใช้จริงๆอยากฝากอีกอันนึงก็คือแบบถ้าเกิดว่าบ้านเรามี excerpt เพลงแบบว่าสั้นๆแล้วให้เด็กได้แบบมี warm up เพลงไทยเพลงนี้ได้เรียนแบบว่าการเล่นเขบ็ต2ชั้นการเล่นเพลง1ชั้น2ชั้น3ชั้นอะไรอย่างเงี้ยสั้นๆนิดๆหน่อยๆให้เด็กได้เรียนอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะทำให้เด็กเขาค่อยๆซึมซับแบบเพลงไทยมากขึ้น ค่ะแล้วก็มีอันนึงที่แบบ เหมือนสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นนักเรียนเปียโนอย่างเงี้ย นักเรียนเปียโนถ้าสังเกตดีๆหรือว่าไวโอลินเงี้ยค่ะคือพอบทเพลงที่เขาเรียนเนี่ยมันจะเป็นบทเพลงที่มันเป็นแบบพวกเพลงคลาสสิกอะ standard repertoire ต่างๆเขาก็จะได้เรียนรู้พวกแบบว่าประวัติศาสตร์ของโมซาร์ทมั่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแอบคิดว่าถ้าเกิดแบบเพลงไทยของเราถ้ามันแบบว่าได้แบบว่าสอดแทรกประวัติศาสตร์แบบไทยไปด้วยหรือว่าแบบ มีการสอดแทรกประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเพลงนี้มันทำไมอะไรยังไงมาอะไรอย่างเงี้ยในแบบฝึกหัดด้วยเลยทำให้แบบเด็กก็มีกิจกรรมในการเรียนแบบมากขึ้นไม่ใช่แค่เล่นโน้ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าสนใจดีว่าถ้าเกิดแบบยิ่งแบบ music แบบ educate เด็กได้มากเท่าไหร่เพลงไทยมันก็ยิ่ง แบบน่าสนใจมากขึ้นเท่านั้นก็อันนี้อาจจะต้องฝาก composer หรือว่า arranger ไว้ ประมาณนี้ค่ะ
ครับผมขอบคุณทางอาจารย์กิตมากครับแล้วก็ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านรวมถึงอาจารย์ทุกท่านที่กำลังฟังอยู่นะครับก็เรามาช่วยกันนะครับมาร่วมกันทำให้บทเพลงไทยนะครับ ไปสู่เวทีที่กว้างขวางมากขึ้นนะครับเรามาช่วยกันสร้างบทเพลงมาช่วยกันนำบทเพลงมาบรรเลงกันนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ